สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรีวิวสินค้าของร้านออโต้บายนะคะ วันนี้จะเป็นชุดแต่งสำหรับ Ford Everest นะคะ ทั้งสองคันนี้ทำไปหลายอย่างนะคะ สองคันนี้นะคะ เปลี่ยนตั้งแต่กันชนหน้าเป็นแบบ F150 SPIDER นะคะ พร้อมชุดไฟ Daylight ที่กระจังและกันชนหน้าค่ะ ที่กระจังจะเป็นชุดไฟ Daylight สีส้มนะคะ ส่วนที่กันชนจะเป็นไฟ Daylight สีขาวค่ะ โคมไฟหน้าจะเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ 3 ดวงนะคะ พร้อมไฟ Daylight ในชุดค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟวิ่งนะคะ ชุดกระจังและคิ้วล้อจะมาพร้อมกันในชุดของตัวกันชนหน้า Spider นะคะ สำหรับงานติดตั้งกันชนและคิ้วโป่งล้อของที่ร้านนะคะ จะมีการซีลซิลิโคนกันน้ำให้ค่ะ ทำให้งานเนียนเรียบร้อยนะคะ ไม่หลุดง่ายค่ะ ติดทนนาน สำหรับคันสีขาวนะคะ มีชุดแต่งเพิ่มเติมเป็นตัวครอบกันชนท้ายสีดำด้านค่ะ และมีการทำแรปสติกเกอร์หลังคาครึ่งคันดำด้านนะคะ ต่อมาจะเป็นชุดกันรอยที่ประตูท้ายของ Ford Everest นะคะ เป็นงานสแตนเลสค่ะ พร้อมทั้งชุดปูพื้นค่ะ งานแรปสติกเกอร์ครึ่งคันดำด้านนะคะ ทำได้สำหรับรถทุกสีนะคะ งานแรปหลังคาครึ่งคันดำด้านของที่ร้านนะคะ จะทำทั้งขอบข้าง ขอบประตู หลังคาและสปอยเลอร์ท้ายค่ะ ลากยาวลงมาถึง เสาประตูด้านหน้าค่ะ ไฟ Daylight ของโคมไฟหน้าที่วิ่งเป็นเพราะ frame rate ของกล้องที่ถ่ายนะคะ เวลาติดตั้งจริงไฟจะไม่วิ่งเหมือนในคลิปค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะคะ สำหรับงานเปลี่ยนกันชนหน้า และงานแรปหลังคา มีสำหรับรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ ตัวโลโก้ในกระจังหน้าสามารถ สั่งสีได้นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการตัดแดงหรือตัดดำด้านหรือว่าสีตามตัวรถค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวรีวิวของโคมไฟหน้านะคะ ไฟเลี้ยวจะวิ่งออกทางด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ โคมไฟจะมาพร้อมกับหลอด LED ในโปรเจคเตอร์ทั้ง 3 ดวงนะคะ ทั้งไฟสูงและไฟต่ำค่ะ เป็น LED แบบ Built-in ทั้ง 3 ดวงค่ะ สเต็ปการทำงานของโคมไฟหน้านะคะ หลังจากที่กดปลดล็อกไฟจะวิ่งและเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แล้วถึงจะเปลี่ยนกลับเป็นสีขาวของไฟ Daylight เหมือนเดิมค่ะ ลองกดรีโมทให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากปลดล็อกค่ะ ไฟจะวิ่งแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แล้วค่อยๆจางลงแล้วก็กลายเป็นสีขาวค่ะ สเต็ปไฟเลี้ยววิ่งออกทั้งสองฝั่งนะคะ เป็นไฟวิ่งค่ะ ทดสอบให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับรถสีดำนะคะ Ford Everest เหมือนกันค่ะ ไฟหน้ารุ่นนี้นะคะ มีทั้งสำหรับ Ford Everest และ Ford Ranger นะคะ สามารถติดตั้งได้ทั้งกับกันชนเดิมกันชนแต่งค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวสินค้าใหม่ๆของทางร้านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ